เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นเล่าวินาทีรับรู้ลูกคนที่สองในท้องจากไปแล้วเผยสามียิวฉัตรมงคลร้องไห้ตลอดเวลานักร้องสาวเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นหรือเจนนี่รัชนกหลายคนส่งกำลังใจให้กับเธอและสามียิวฉัตรมงคลกันอย่างล้นหลามหลังเจนนี่ได้ออกมาแจ้งข่าวเศร้าที่สุดในช่วงเวลานี้คือสูญเสียลูกน้อยในท้องคนที่สองอายุครรภ์เดือนกว่าๆทั้งนี้เจนนี่ได้เขียนบอกเล่าวินาทีที่คุณหมอแจ้งลูกในท้องของเธอจากไปแล้วพร้อมกับเผยถึงสามีที่เสียใจร้องไห้อยู่ตลอดเวลาขออนุญาตใช้พื้นที่ตรงนี้แชร์ประสบการณ์สั้นๆให้ฟังนะคะอย่างที่ทุกคนทราบกันว่าเจนนี่ได้ตั้งครรภ์มีลูกคนที่สองเจนนี่ตรวจเจอน้องเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาจนกระทั่งน้องอายุครรภ์ได้7 วีคกว่าๆเจนนี่มีเลือดไหลบริเวณช่องคลอดจึงได้ไปหาลุงหมอลุงหมอตรวจอัลตราซาวด์น้องหัวใจเต้นปกติอยู่ในบริเวณมดลูกปกติแต่คุณหมอบอกว่ามีเลือดไหลเยอะกว่าปกติ จึงให้เจนนี่ฉีดยากันแท้ง มีสั่งยากลับบ้านให้เจนนี่สอดยาเช้าเย็นทุกวันรวมถึงกินยาฮอร์โมนวันละ3เวลาเพื่อเพิ่มฮอร์โมนในรังไข่เพราะคุณหมอบอกว่าสาเหตุของการมีเลือดไหลอาจจะมาจากฮอร์โมนไม่เพียงพอหรืออีกสาเหตุคือน้องไม่สมบูรณ์คุณหมอก็มีบอกให้ทำใจไว้บ้างเพราะเคสแบบนี้เจอเยอะมากๆหลังจากนั้นเจนนี่ก็กลับบ้านมากินยาสอดยาตามหมอสั่งผ่านไปสักระยะเลือดมีไหลมากขึ้นและเจนนี่มีอาการปวดท้องน้อยเจนนี่จึงได้โทรนัดตรวจกับป้าหมออีกโรงพยาบาลเพื่อความชัวร์ตรวจหลายๆที่เพื่อความสบายใจจนกระทั่งวันนี้ที่เจนนี่ได้ทำการอัลตราซาวด์ครั้งที่สองปรากฏว่าป้าหมอไม่เจอหัวใจของน้องแล้วป้าหมอพูดไม่ทันจบป้ายิวก็ร้องไห้แล้วเดินออกไปจากห้องตรวจมดลูกของเจนนี่ไม่มีแผลไม่มีอาการผิดปกติแต่สาเหตุมาจากน้องไม่สมบูรณ์เคสแบบนี้ถือเป็นการคัดเลือกแบบธรรมชาติเปรียบเสมือนการปลูกเมล็ดถั่วบางเมล็ดสามารถเติบโตได้บางเมล็ดไม่สามารถเติบโตได้วินาทีนั้นช่างบีบหัวใจจริงๆต่อให้เราทำใจมาบ้างแล้วเมื่อถึงเวลาก็รับไม่ไหวอยู่ดีหลังจากทราบอาการและรายละเอียดต่างๆคุณหมอจึงได้มีการนัดขูดมดลูกในวันพรุ่งนี้ค่ะเจนนี่ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งเข้ามานะคะเรื่องแบบนี้ทำใจยอมรับได้ยากมากๆจริงๆแม่ค่ะให้ลูกโชคดีนะตัวเล็กไว้กลับมาหาแม่ใหม่ในวันที่หนูพร้อมนะรู้ไหมป้าเขาร้องให้ทุกครั้งที่คิดถึงหนูเลยนะหลังจากแม่เสร็จภารกิจแม่กับป้าจะทำบุญไปให้นะลูกรักล่าสุดเจนนี่ได้เผยภาพตนเองเข้ารับการขูดมดลูกเป็นที่เรียบร้อยแล้วอาการแข็งแรงเป็นปกติแฟนคลับส่งกำลังใจให้ครอบครัวอย่างล้นหลามเลยทีเดียว